ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะก็มีการประกาศผลผิดอย่างงามหน้าบนหน้าจอโทรทัศน์เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่นับออสการ์ไม่นับสตีฟฮาวีบน Miss Universe ก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะที่การประกาศผลผิดเนี่ยทำชีวิตเปลี่ยนและกลายเป็นมีมบนโลกออนไลน์ เรากำลังพูดถึง Australia's Next Top Model ค่ะ เป็นเรียลิตี้โชว์ค้นหานางแบบที่ถือว่ามีความแข็งแรง มีความ strong และมีความน่าเชื่อถือมากในระดับโลกนะคะ ปี สองพันสิบ คือซีซั่นที่ หก ของรายการนะคะ การแข่งขันดำเนินไปอย่างเข้มข้นจนได้ผู้เข้าแข่งขัน สอง คนสุดท้าย นั่นคือเคลซี่ค่ะ ส่วนผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งคนคืออแมนดาสองคู่แข่งนี้ถือว่าแข่งกันอย่างเข้มข้นสูสีดูดีกันเป็นอย่างมาก และความจริงก็มาถึงความจริงก็ปรากฏเมื่อการถ่ายทอดสดเกิดขึ้น ข้อสังเกตอย่างหนึ่งของการประกาศผลการแข่งขันในครั้งนี้คือ พิธีกรฟังจากหูฟัง เพื่อปล่อยคิวว่าผู้ชนะคือใคร เมื่อมีคำสั่งให้ประกาศผลออกมาซาร่ามูดอชนะคะ พิธีกรก็ประกาศเลยว่าผู้ชนะที่ทีมงานให้ประกาศจากในหูคือเคลซี่ทุกคนดีใจ แล้วก็เหมือนเรื่องมันจะจบอยู่แค่นั้น เวลาผ่านไปไม่นานค่ะ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่อซาร่าพูดออกมาเลยว่า ผู้ชนะที่แท้จริงคืออแมนดาค่ะ งงกันไปไก่ตาแตก โดยพิธีกรเองซาร่ายอมรับผิดทันที แล้วก็มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นที่อธิบายมาเลยว่าเป็นคำสั่งจากโปรดิวเซอร์ในห้องควบคุมที่ประกาศชื่อผิดตามคิวนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะสถานีที่ออกอากาศคือ Fox แปด เนี่ยก็มีการแสดงความรับผิดชอบประกาศขอโทษต่อสาธารณชน รวมไปถึงเคลซีอย่างเต็มที่นะคะ โดยอแมนดาก็ชนะตามผลการประกาศจริง ๆ นะคะ เซ็นสัญญาเป็นนางแบบถ่ายแบบให้หนังสือ Harper's Bazaar Australia แล้วก็ได้โอกาสทำงานกันไป ส่วนเคลซีค่ะ สถานี Fox แปด นะคะ ชดเชยเงินให้ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ออสเตรเลีย ซึ่งความผิดพลาดในครั้งนี้ก็สร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับผู้ชมและ stakeholder นะคะ ถึงเรื่องความเป็นมืออาชีพ ความน่าเชื่อถือ และการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซีซั่นต่อ ๆ มาของรายการเลยมีการ์ดและ plate คะแนน ให้พิธีกรถืออ่านอย่างที่ควรจะเป็นในที่สุดค่ะ มาทำให้ทุกเรื่องบันเทิงเป็นเรื่องเข้าท่านะคะ พบกับ
คลิปใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์
ในบ้านทุกหลัง แอท สุรพันธ์ทูบค่ะ